อ้าวป้าปอทำอะไรอยู่ครับเห็นกำลังเล็งก้มๆเงยๆดึงเข้าดึงอ้อก
โอ ย ป้าว่าจะสนเข็มนี่ ทำไมมันไม่เข้าสักที เอ้า
อ๋อ
เอาใกล้แล้วก็แล้ว ไกลแล้วก็แล้ว ทำยังไงดีวะ ไม่เข้าสักที มันเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นอะ มัวมัว
แบบ
มองไม่เห็นรูเข็มเลย
ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว
สนเข็มไม่ได้สักที
ป้าปอต้องตรวจเช็คตรวจวัดสายตาป้าปอดูแล้วล่ะ
อ้าว ไม่ได้ไปหาหมอสักทีเลย ทำไงดีอะ
ไม่ต้องถึงขั้นไปหาหมอก็ได้
อ้าวเหรอทำไงอะ
ป้าปอสามารถตรวจเช็คระดับสายตาของป้าปอได้ด้วยตัวเองด้วยนะ
อืม อ้าวเหรอ ทำยังไงคะ
ป้าปอลองนั่งตัวตรงๆนะครับ
อ่า นั่งตัวตรงๆ
อ่ะ
วางไว้ก่อนเนาะ
วางไว้ก่อนครับ
โอ้ย เข็มก็เล็กจริง
อ่ะป้าปอลองเอามือขวาครับมือขวา
ๆมือขวา นี่ค่ะ
มือขวาขึ้นมา
มือขวาขึ้นมา
อ่ะปิดตาข้างขวาไว้นะครับ
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นครับป้าครับแต่แบบนั้นจะจะทำให้มืดเห็นไหม
โอ้ยมัวมัวมืดมืดมืด โอ
ต้องทำแบบนี้ครับแบบนี้ครับหลวมๆนะ
้ ยังไงคะ หลวมหลวม
อ่าหลวมๆครับหลวมๆไว้เอามือซ้ายครับ
แบบนี้ใช่ไหม แนวตั้งแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เอามือซ้ายยื่นออกมาครับเอาให้สุดแข
ยื่นออกมา
น
ค่ะ สุดแล้ว
แล้วชูสองนิ้วขึ้นมาสู้ๆแบบนี้ครับ
สู้ๆค่ะ
ป้าปอลองเล็งนะครับว่า
เล็ง
เห็นไหมครับนิ้วของป้าปอครับ
เห็นวับวับเห็น
เห็นวับๆใช่ไหมครับ
มัวมัว อ่า
อ่ะทีนี้ลองสลับข้างครับป้าปอคร
อ๋อั
บอ่ะลองสลับข้างบ้างนะครับอ่ะเหมือนกันครับอ่ะ
ทำเหมือนกันใช่ไหม สู้ๆ
ยื่นออกมาอย่างนี้ครับสู้ๆแบบนี้ป้าปอเห็นไหมฮะ
อ่า โอ้ ข้างนี้เห็นดีกว่าอยู่มัวน้อยกว่า
เห็นดีกว่า ครับเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบ
อ่า เออ
สายตาของเราได้ด้วยตัวเองนะครับป้าปอครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปพบแพทย์ถ้าหากว่าเกิดความผิดปกตินะครับ
อ่า อ่า
ก็สามารถตรวจเช็คระดับสายตาของตัวเองได้นะครับ
อืม
ป้าปอลองทำอีกนะครับลองลองทำดูนะครับ
ทำ ลองทำอีกดูเนาะ จะได้มั่นใจ
อ่าลองทำเนี่ยปิดแบบนี้ครับ
โอ้ แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ
อ่า ยื่นออกไปให้สุดแขนนะครับ
ผู้คนสามารถตรวจคัดกรองสายตาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง ด้วย สาม ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือปิดตาทีละข้าง ขั้นตอนที่สองก็คือเหยียดแขนออกไปให้สุดแขนเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ หากว่าสายตายังพร่ามัวมองไม่เห็นให้รีบแจ้งอสมหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน หรือไปพบจักษุแพทย์ หรือคุณหมอตาเลยนะคะ เพื่อจะรับการรักษาทันที ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากโรงพยาบาลหนองบัวลำพูค่ะ